เราก็อยากให้พี่น้องมาสนใจมาอนุรักษ์ไว้ ของ มันสิสาบสูญแล้วมันสิหยังล่ะสูญพันธุ์แล้วคันมันมีแต่โอ้ยแต่เห็นเขาเอาไปออกไป
อืม
ต่างประเทศเนาะไปเวียดนามควายเนื้อก็หลายเด้เขาออกไป
อืม หลายเนาะ
บ้านเราเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มมาพัฒนาเลี้ยงขึ้นมาอีก คือบ่ให้ขาดนะอยู่นี่
คือหลักๆเราอยากให้พี่ให้น้องเราเอาไปเลี้ยงเนาะ
แม่นเอาไปเลี้ยง
ไปเลี้ยง
แต่กี้ไถนาเนาะผู้เฒ่าบ้านเราผมเกิดบ่ทันดอก
อืม ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีไถอยู่เอาบักนั้นไถอยู่นั่น
บักโชคนี่เนาะ
บักโชคแม่นมันไถนาเป็นอยู่
บักโชคก็ไถนาเป็น
ผมก็ไถเฮ็ดเล่นไปเพราะปานนั้นล่ะ <laughs> เดี๋ยวมื้อรุ่นเขาจะมาไถ
<laughs> เออ
ยามไถ ครับผมมะเดี่ยวแสนล้านฟาร์มครับอยู่บ้านดอนเงิน
ครับผม
ตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับ เดี๋ยวก็มาเลี้ยงควาย
เป็นไดเลี้ยงควายมานี่ดนแต่ร่วมมาแต่เริ่มต้นนี่ดนแล้วเนาะ
แม่นครับ 3-4 ปีแล้วแต่กี้เลี้ยงงัวเด้
3-4 ปีแล้วที่จริงๆจังๆอีหลีนี่3-4ปี
แม่น
อ๋อเป็นไดสิ่งที่เราเห็นจากการที่เรามาจริงจังกับการเลี้ยงควาย
โอ้ก็ตอนนี้กระแสควายก็มาแรง
ครับผม
เติบ
ครับผม
คนก็มาเลี้ยงหลาย
ครับ
เพราะว่าแต่กี้มันบ่ค่อยมีเดะมันสิสูญพันธุ์แล้วเดะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้มันเริ่มมีมาผู้ใดก็เลี้ยงผู้ใดก็เลี้ยง
ครับ
แต่กี้มีเจ้าเดียวควายเพิ่น บ่มีคนเลี้ยงดอกเพิ่นว่า
โซนแถวนี้เนาะ
แม่นเดี๋ยวนี้ผมมาเริ่มเลี้ยงอีก คนก็มาเลี้ยงนำหลายเดี๋ยวนี้มาเฮ็ดผมเฮ็ด
ครับผม
ได้เฮ็ด ซื้อมาขายไปแหน่เลี้ยงไปแหน่ลูกแหน่
อ๋อเนาะ
คนก็อยากมาเลี้ยงมา
แต่ของเฮานี่ก็มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงเนาะไอ้โชคนี่เนาะ
แม่นครับ
ไอ้โชคนี่ยังจริงๆแล้วเห็นกันได้ดนแล้วล่ะพี่น้องตอนนี้ผมก็ขึ้นไอ้โชคไว้หน้าเพจนะครับผม
2 ปีแล้วตกลูกเบิดแล้วลูกออกมาหลายตัวแล้ว
ครับผม ลูกไอ้โชคก็ออกมาหลายแล้วเนาะ
แม่นครับ
จังแม่เขาดิ่งนี่ก็
นั่นลูกมันน้อยๆ
ได้ลูกแล้วเนาะแม่เขาดิ่งเนาะ นี่ครับพี่น้องเฮาแม่เขาดิ่งนี่ก็ได้ลูกแล้วเด้ ก็เป็นสีคอกเนาะแม่เขาดิ่งนี่
ครับ
<laughs> เห็น ผมมายาม ห้อยเดียวเลยพี่น้องเฮาอยู่กลางทงเลยมื้อนี้ แฟนเพจเฮาก็ขอมาหลายว่ามีแต่ขายควายขายควายว่าซั่นเอาวิธีการเลี้ยงควายให้จักคลิปเนี่ยว่าซั่น
เลี้ยง นี่แหล้วยามเลี้ยงมันก็บ่ยากเดะก็เลี้ยงปล่อยเลี้ยงจั่งซี้แหล้ว
นะครับแบบนี้
มันร้อนก็มาลงน้ำ
ฮ้อนก็มาลงน้ำ
คนลางคนก็ว่าเลี้ยงลำบากลำหยังบ่เกี่ยวกันดอกมันแล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักแล้ว
มันก็แล้วแต่ผู้มักผู้บ่มักนี่จังตัวนี้ก็ไอ้โชคเด้อพี่น้องเฮาตั้งแต่ ผมเฮ็ดคลิปใหม่ๆพุ่นครับ
โชคโชค
นี่ไอ้โชคนี่ยังอยู่เด้อพี่น้องพ่อพันธุ์มูล่าครับ มาเห็นตัวจริงเต็มๆมือนี่มือนั้นเห็นอยู่ในคอก ตัวเป็นตะย่านแห้งแต่เลยพี่น้อง
ตัวนี้ใหญ่แล้วเต็มอ้วนเขา
<laughs> แต่ว่าเราสิผ้าไทยแน่หรอล่ะเนาะ
แม่นครับ
ผ้าไทยแล้วนะครับพี่น้องไอ้โชคสูงเท่าใดก็น้อง
สูง157
157เส้นเนาะ
ครับ
มันส่งเตือนบ่
มันก็ บ่ปานใด
มือนั้นผมว่าท่านได้จับเข้าเราเบิ่งเด้พี่น้องเฮาไอ้โชค เฮ้ยฝุ่นไฟนะครับผมพอพันประจำคอกเลยนะ พอพันประจำฟาร์มเลย นี่ครับไอ้โชคนี่ก็คือเฮากับตัวว่าควายเฮาสิทับสิหยังเฮาก็เอาไอ้โชคนี่แหละเนาะใส่รถเนาะ
บางตัวเขาอยากตัวนี้ผสมพาไป
พาไปนะครับผม
แม่นวิโกก็เอาพอ ผสมหลอดใส่ให้มันเป็นลูกครึ่ง
อ๋อ
คันแม่ไทยเฮาก็เอาอยากได้ใหญ่อยากได้กระดูกมันก็เอาตัวนี้ใส่
เอาตัวนี้ใส่
แม่นรับซับเปลี่ยนกันไป
สลับไปนะครับผม
เฮ็ดไปซุแนวแล้วสายพัฒนาเนาะ
สายพัฒนา
แม่นพัฒนาไปอันใดมันสิดีอันใดบ่ดีเฮาก็บ่ใส่ ปีนี้คันออกมาบ่ดีเฮาก็หยุดเอาเปลี่ยนสายใหม่ใส่
เปลี่ยนสายไหม
แม่นคือพัฒนาไปเรื่อยๆจนกว่าสิสำเร็จ
แต่ว่าไอ้โชคเขาก็เอาไว้ในคอกเขานี่แหละเนาะ
แม่นครับ
เป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูง
ก็ไปทับแถวบ้านเฮานี่ล่ะ
ก็ได้อยู่เนาะเขาทับเท่าใดไอ้โชคตัวนี้
แม่นได้ไปเรื่อยๆ 1,500ครับ
1,500เนาะทับโตเลยเนาะ
แม่น รับประกันติด
ครับผม ครับทางมาโน้นม่วงนี่ก็มาเอา
แม่น
โอ้
คือเพิ่นเห็นในนี่ล่ะใน YouTube ผมลงในเฟซเพิ่นก็ว่า
ลงในเฟซมันก็มาก็มาเอาคือกัน
ควายเพิ่นไปทับตัวใดก็บ่ติดเก่าบักนี้ไปทับก็เที่ยเดียวก็ติด้
โอ นี่บอกคือตัวที่เฮาได้มาใหม่
แม่น
โอ้ได้มาได้ทางใด
มาจากโคราช
โคราชอันนี้เป็นลูกผสมมีไทยผสมเหรอเนาะ
แม่นเป็นลูกผสม
โอ้ครับผมเป็นแม่มูลาผ้าไทยเด้อพี่น้อง ซ้ำนี่สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
สูง137 38
ร้อยแต่ว่ามันมาใหม่มันยังเตือนอยู่เนาะ <laughs> เตือนนะครับพี่น้องเฮา
คืนกล่อง
เตือนกล่องนะครับผม
เขามันหูมันบายได้เบิดล่ะ
แต่ว่าแม่เขาดิ้งจับได้ป่ะนี่
จับได้
ไปเฮาไปเบิ่งลูกแม่เขาดิ้ง
มาเบิ่งลูก
อันนี้คือแม่เขาดิ้ง สีขวากเลยเนาะ
ครับ
ตอนนั้นมาเพิ่นบ่ทันได้ลูกเด้พี่น้องเฮาแต่ว่าตอนนั้นว่าม่านลูกอยู่
มา
ใส่ลูกเพิ่น
เด้
เนี่ยตัวน้อยๆเนี่ย
แม่นตัวเถิก
โอ้ยเบิ่งก่อนพี่น้อง ลูกไอ้โชคนี่เนาะ
ครับ
โอ้ยงามตัวละพี่น้องมีกำไรหน้าหลังเด้นี่
มันออกไทยแต่แม่
ตัวผู้นี่ แม่น
นก็เป็นไทยแต่ว่า โตนเป็นมูลา
ตัวเป็นมูลาแต่ว่า มีถุงเท้ากับกำไรหน้าหลังครับ
แม่นมันมีถุงเท้าแล้ว
นี่แม่มูลาแม่นี่นะครับผม มีกำไรหน้าหลังคือเป็นควายพาเป็นควายผสมไทยแล้วพาไทยแล้วแล้วก็นี่ลูกเพิ่นครับ
แม่น ลูกก็มาผสมมันกับพ่อผ้าอีกก็เลยเป็นจังซี่แล้ว
ลูกก็มาผสมกับ พอ งามเด้นี่อันนี้ลูกไทยนี่
แม่น ตัวนี้ซื้อมาดอกกล้วยกำพร้าเขาขายแม่นไป
โอ้ตี โอ
ซื้อมาไว้ให้หลานนี่
้ โอ้ซื้อมาไว้ตัวผู้หรือตัวแม่นี่
ตัวแม่มันบ่มากินนมอีนี่เด้บัดนี้ <laughs>
เอาตีกินได้ดิแม่นี่ก็ให้กิน
กินนมแม่มันให้อีนี่มันลอยกินนมน้ำเขา
โอ้ตีใส่ละ โอ้ยควายกำพร้าเด้อพี่น้องเฮาหูซ้ำเด้นี่มึงดู
โอ้ บ่มีแม่เขาขายแม่หนี
ว่ามีแม่เขาขายแล้วนะครับผม
บัดนี้ซื้อมาปล่อยนะอีตู้
มากินนมแม่มูล่า
มันอยากนมมัน ก็เลยหมุนกินนมอีตู้เลยเบิ่งเบิ่งมันติดเขาไปหยังนี่
โอ้เนาะ เพิ่งเลยมาจิต
แม่นยามมันก็
แม่มูลาก็เลยเลี้ยงเอาลูกสองตัวเลยนะครับผม
ยามถึงเวลาบักนั้นกินมันก็ลอยกินนำกัน
โอ้ก็ให้กิน
มันเอาตัวรอดมันได้มันเก่งอยู่
โอ้นะครับโอ้เป็นแต่เลี้ยงไว้อยู่ครับแม่มูลาแม่นี่นะครับผม
มันฮู้ มันฮู้
อันนี้คือ เขาเรียกว่าชีวิตสัตว์เนาะมันก็ธรรมชาติมันก็ ให้กันกินนะครับผม
แม่นเอาตัวรอด
เอาตัวรอด
ก็ให้มันก็อยากให้มันกินนำแหน่ล่ะมันจั่งบ่จ่อย
โอ้เขาขายแม่นไปแล้วเนาะ
อีนี่น้ำนมมันดีเด้มันเป็นควายมูร่าห์มันน้ำนมหลายเด้
แม่น ได้ยินว่าควายมูลาคือควายมูลาเป็นควายนมนะพี่น้องเฮา
แม่น น้ำนมมันหลายมันก็กินนำกัน
น้ำนมหลายมันก็ให้เขากินน้ำนะครับผม
นมมันยังไข่อยู่
โอ้เนาะครับเป็นควายกำพร้ามาเนาะ
แม่น
ก็มาลอยกินนม <laughs> นี่แม่นี่ก็ให้กิน
ให้กิน
โอ้โหโหโหนะครับพี่น้องเฮา
เลี้ยงเด็กน้อยเลี้ยงเด็กน้อย
เท่าไหร่ตัวนั้น
แม่บุญธรรมซื้อมา16,000
16,000
16,000กับ500
โอ้ยังมีเลยพี่น้องเฮา คันแม่นมีคนอยากได้ได้บัดนี้
โอ้บ่ขายดอกมันหายาก
<laughs> หายากเนาะ
ซื้อมาไว้ร้านน่ะเขาเลี้ยงให้เขาเลี้ยงควายให้ก็เลยเอาซื้อให้มันตัวหนึ่ง
โอ้เขาเรียก แม่มูล่าแม่นี่แม่เขาดิ้งก็เลยมีลูกสองตัวเลยครับพี่น้องเขา
แม่ลูกสองตัว ปกติลูกบ่ค่อยนำแม่เด้อีนี่ได้นำ <laughs> กินนมเขา
น้ำกินนมนะครับผม
เบิดนำจ่อเลย
เนาะเอาไว้ก็บ่ต้องขายละเนาะ
แม่นบ่ต้องขายมัน
เลยตน แม่มูล่าแม่นี่ก็หู้นะครับพี่น้องเฮา
ส่วนมากผมสิไปเห็นรู้ตัวมันแม่กำพร้าจั่งซี้ผมก็ซื้อมาไว้มันก็มากินนมนำกัน
ดีแล้วดีแล้วร่องดีแล้ว
รู้ตัวมัน
นะครับผม นี่ครับเห็นว่าเป็นนายฮ้อยก็ยังมีมุมดีๆอยู่เด้พี่น้องเฮา
เห็นรู้ตัวบ่ได้ดอกซื้อมาคือเก่า
คือ คือเฮาขายให้คนไปเลี้ยงแล้วนะเนาะ
แม่น
หลักๆแล้วนะครับผม
ขายไปเลี้ยงอย่างเดียว
ผมมาถ่ายคลิปผมก็ว่าขายคือผมก็อยากให้มีคนเอาไปเลี้ยงเด้พี่น้องเฮาผมบ่อยากให้ คือบางครั้งหาเพิ่นขายบ่ได้แล้วเพิ่นเอาไปขายให้
เสียเงินกัน
ทางอื่นจังซี้ ผมก็เลยตนคืออย่างหน่อยผมมาถ่ายคลิปลง ว่าเปิดราคาคืออย่างหน่อยให้มีพี่มีน้องเฮามาเอาไปเลี้ยงนะครับผมนี่คือจุดประสงค์ของผมเด้พี่น้อง
เลี้ยงง่ายเด้บ่กินหญ้า
ครับผม คือถ้าเพิ่นสิขายเข้าไปทางอื่นที่เป็นจุดสิ้นสุดนั่น ผมบ่มาถ่ายก็ได้ครับพี่น้องเพราะว่าเพิ่นมีหม่องไปอยู่แล้วแต่ที่ผมมาถ่ายคือ อยากให้ควายเพิ่นมีหม่องไปให้อย่างน้อยๆมีคนเอาไปเลี้ยง ก็ได้อยู่ต่อเนาะแม่นบ่เดียว
แม่นครับ
ครับผม
เราก็อยากให้พี่น้องมาสนใจมาอนุรักษ์ไว้ ของ มันสิสาบสูญแล้วมันสิหยังล่ะสูญพันธุ์แล้วคันมันมีแต่โอ้ยแต่เห็นเขาเอาไปออกไป
อืม
ต่างประเทศเนาะไปเวียดนามควายเนื้อก็หลายเด้เขาออก
อืม หลายเนาะ
บ้านเราเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มมาพัฒนาเลี้ยงขึ้นมาอีก คือบ่ให้ขาดนะอยู่นี่
คือหลักๆเราอยากให้พี่ให้น้องเราเอาไปเลี้ยงเนาะ
แม่นเอาไปเลี้ยง
อืมไปเลี้ยง
แต่กี้ไถนาเนาะผู้เฒ่าบ้านเราผมเกิดบ่ทันดอก
อืม ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็มีไถอยู่เอาบักนั้นไถอยู่นั่น
บักโชคนี่เนาะ
โชคแม่นมันไถนาเป็นอยู่
บักโชคก็ไถนาเป็น
ผมก็ไถเฮ็ดเล่นไปเพราะปานนั้นล่ะ <laughs> เดี๋ยวมื้อรุ่นเขาจะมาไถไอ้ยามไถ
<laughs> เออ เออ
ก็อยากให้พี่น้องอนุรักษ์เลี้ยงไว้ควายไทย
ครับผม
ควายไทยมันคู่บ้านคู่เมืองเฮามาเนาะ เกิดมาก็เห็นโลดเนาะควายอยากเลี้ยงอยากขี่
อืม คือจริงๆขายเราก็บ่ได้ว่าเจาะจงแต่ว่าขายเนื้อดอกเนาะ
แม่นขายไปคนเลี้ยงนั่นล่ะ
ขายให้คนเลี้ยง
ขายคนเลี้ยงไปเอาลูกเอาเต้ามัน
ให้มันได้มีหม้องอยู่ให้มันได้มี
ขายไปก็ต้องเลี้ยงดีๆเด้คันเลี้ยงบ่ดีผมก็ไปซื้อคืนมาอีกเด้
เออแม่นบ่
บอกแม่นบอกเพิ่นไว้เลยคันเจ้าเซาเลี้ยงแล้วอยากขายบ่ต้องขายให้เขียงเนี่ย
เออ
มาขายผมผมสิซื้อคืน
เออซื้อคืน
ก็ให้กำไรคือเก่า
เออนี่คือมุมดีๆของนายฮ้อยเด้พี่น้อง
กำไรเลี้ยง คือผมขายไปผมรับซื้อคืนเบิด
เออโอ้ดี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 ครับพี่น้อง
ให้กำไรคันเจ้าเซาเลี้ยงเราก็บอกว่าสิขายก็ไปซื้อคืนมา
เออ
ก็ให้กำไรให้ค่าเลี้ยงกันคือเก่า
นี่ครับนี่คือมุมดีๆของ นายฮ้อยเดี่ยวเด้พี่น้องเฮาเห็นเป็น
คือขายไปก็รับซื้อคืนพร้อม
เห็นเป็นนายฮ้อยมาขายควายอยู่นำตลาดนะจริงๆก็มีมุมดีๆอยู่เนาะ
แถวบ้านเฮานี่ก็มาซื้อนำผมหลายแล้วที่ไปเลี้ยงควายแม่นางตัวละ 20,000 30,000 แล้วแต่
เออ ครับผม
ยามเพิ่นสิขายเพิ่นให้กำไรเพิ่น
ครับผม
ถามเพิ่นแล้วเพิ่นสิเอากำไรจักบาทก็ให้เพิ่น
ครับผม
สมตามสมควร
เฮาก็ คันบ่เลี้ยงบ่ดีเฮาก็ซื้อคืนเนาะ
แม่นซื้อคืนเพราะว่ารู้ตัวมันซื้อแสนล้านฟาร์มครับอยู่บ้านดอนเงินตำบลบ้านหว้าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ครับผม
ถนนเส้นมันจาเนาะมันจาบ้านทุ่มเนาะเพิ่นเอิ้นเส้นนี้คันไผอยากมาก็มาเบิ่งมาเล่น
ครับผม
มาชมก็ได้บ่ว่าแต่มาซื้อ
ครับผม
มาเล่นก็ได้
ครับมาเล่นก็ได้
บ่จำเป็นต้องมาซื้อมาขายกัน
ครับผม
อยากมาศึกษาบ่คนบ่เคยเลี้ยงเพิ่นก็โทรมาปรึกษาหลายอยู่
ครับ
ผู้อยากเลี้ยงก็มันเลี้ยงง่ายนี่ควายมันก็เลี้ยงบ่ยากดอก
ครับ
กินธรรมดา
เราได้มีหม้องให้มันไปเนาะ
แม่นมีน้ำมีหญ้าเท่านั้นล่ะ
อืม
ใครอยากเลี้ยงก็ คอยศึกษาไปเลี้ยงไปเลี้ยงบ่ยากดอก
ครับผม
เลี้ยงง่าย
ครับ
ยามนั้นเราก็ขายมันยามเราจำเป็น
ครับผม เอา
คนเลี้ยงควายควายเลี้ยงคนคือว่าล่ะต่างคนต่างเลี้ยงกัน
เออเอา ครับผม